ต้องการบ้านเชียงใหม่ แจ้งไว้ที่ คิว ดี House Property แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือก หากเพื่อนนะครับกำลังมองหาบ้านเชียงใหม่สักหนึ่งหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์ในการลงทุนนะครับ อยู่อาศัยหรือว่าจะเป็นการเตรียมเกษียณเนี่ย คิว ดี House เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับต้องมาก่อนตัดสินใจซื้อบ้านนะครับ เพราะว่าเรามีแบบบ้านให้เลือกกว่า สามสิบ แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบปั้นหยาหรือแบบ modern contemporary แบบญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลมูจิ แบบฟิวชั่น แบบโมเดิร์นมินิมอล ทำเลนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับ เป็นอำเภอรอบเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสันทราย สารภี สันกำแพง ดอยสะเก็ดนะครับ ขนาดที่ดินมีเลือกตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวา จนไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวานะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้น ฟรีดูแลหลังการขายหนึ่งปี ไม่ว่าจะเป็นงานสี งานไฟฟ้า งานประปา เราดูแลให้ฟรี แข็งแกร่งด้วยโครงสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ก่อด้วยอิฐมอญแดงทุกหลัง หนึ่งเดียวในเชียงใหม่ที่กล้ารับประกันโครงสร้างนานถึง ห้า ปี รายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมโทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกแล้วเช่นเคยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่โครงการเซ้นส์เนเจอร์เก้าค่ะเพื่อนแนนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเจาะแบบบ้านกันนะ วันนี้แนนจะพามาชมเลย แล้วก็จะคุย detail เรื่องความกว้างรายละเอียดของตัวบ้านนะ ว่าแบบบ้าน เป็นแบบอะไร แล้วก็ขนาดห้องแต่ละห้องอยู่ที่เท่าไหร่ พื้นที่เท่าไหร่ และราคาเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะแนนจะพาเพื่อนมาชมแบบบ้านแบบ Cedar Plus กันค่ะทุกคน Cedar Plus นะคะ มัน Plus ยังไงนะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนมาชมกันค่ะ และก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดเท่าไหร่นะคะ มาเลยกับหลังนี้นะคะ Cedar Plus เซ้นส์เนเจอร์เก้า แปลงที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะทุกคน เอ้า เห็นใครแวบๆน้องยก
อ้าวพี่แนนสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อ
service service รดน้ำหญ้านะคะ
ใช่ค่ะกำลังรดน้ำหญ้าอยู่ค่ะช่วงนี้อากาศร้อนน้องๆหิวน้ำ
เนาะ ใช่น้องๆหิวน้ำกันจะแย่นะคะ
<laughs>
ต้องบอกก่อนว่าเรามีบริการรดน้ำหญ้าระหว่างรอลูกค้านะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> หรือแบบเอ้ยลูกค้าไม่อยู่ลูกค้าไม่ว่างเงี้ยเนาะเออก็นะจ้างเรารดน้ำให้ได้นะคะ
อ่า นี่เราใส่ใจทุกอย่างเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ แปลงที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะขนาดที่ดินอยู่ที่แปดสิบเอ็ด
อ่า
ตารางวา
โอ้โห
ใช่ อันนี้เมื่อกี้เห็นน้องหยกรดน้ำหญ้าน้องหยกคงจะเห็นหลังบ้านแล้วว่า
ใช่ค่ะ
พื้นที่แบบเอ้ยเยอะแยะนะ
อื ม
ใช่ ก็ต้องบอกกันค่ะเพื่อน ตอนนี้เราอยู่แบบบ้านแบบ Cedar Plus นะคะ
ค่ะ
ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถนะคะ
อ่า
กับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร
โอ้โห
เมื่อกี้เกือบหลุดพูดเฮ้ยตารางวาไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ตารางเมตรนะคุณ แปดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ
ค่ะความความพิเศษของแบบบ้าน Cedar Plus นี่คือตรงไหนคะ
ค่ะ ก็ความพิเศษของแบบบ้านนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเนาะเขาเป็นแบบปั้นหยาอ่า
ค่ะ อืม
แบบปั้นหยาแล้วก็อ่าบวกกับสไตล์ความเป็นสมัยใหม่ของคนยุคนี้เข้าไปนะคะ
ค่ะ
และภายในที่แบบบ้านนี้ขายดีต้องโม้ก่อนนะ
อ่า
แบบบ้านนี้เป็นแบบขายดีของโครงการเรานะ อันดับต้นๆเลย
ใช่ค่ะ
ที่ขายดีเพราะว่าหนึ่งขนาดกระทัดรัดเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะสองด้านในมีการแบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วนที่ชัดเจนนะคะเออ
อื ม เออ
นะอ่ะมันแบ่งยังไงเราก็อยากจะพาไปดูเนาะ
อ่าค่ะ
แต่อันดับแรกขอขายโรงจอดรถก่อนนะ
<laughs>
นะคะโรงจอดรถอ่ะเมื่อกี้อ่ะเหมือนเดิมมีอะไรคะเนี่ยทรายล้างนะคะ
เหมือนเดิ ม นี่สายล้าง
อ่ะก็คือหลังนี้เรามีทำทรายล้างให้นะคะ
อืม
ข้อดีของทรายล้างก็คืออ่าหนึ่งก็คือความด้านความสวยงามเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้อที่สองก็คือว่าเวลาเราใช้งานนะคะมันไม่ลื่นสมมุติฝนตกเปียกๆเข้าบ้านมา
อ่า อือหืออือหือ
บางทีบ้านบางหลังเป็นกระเบื้องลื่นนะ
ค่ะใช่บางทีเราจะล้างรถเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า
อ่าอันนี้ก็คือแบบช่วยเบรกทั้งเท้าเราแล้วก็ช่วยเบรกทั้งล้อรถเรา
<laughs>
<laughs> ไม่ลื่นนะและ
ค่ะ
นี่เลยมีสเต็ปเบรกล้อนะคะ
เหมือนเด
เหมือนเดิมหุยกระเบื้องเขาเป็นลายหินนะ
ิม เออว่ะ <laughs>
สวยนะหุยมี texture ด้วยน้องหยกพี่ลองลูบๆดูแล้วนะคะลูบๆคลำๆ
อุ้ย
มี texture ไม่ลื่นนะเออกันลื่นลายหินสวยมากคุณ
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็ ตรงเฉลียงหน้าบ้านคุณจะเห็นว่ามัน plus อีกอีกและ
ใช่ใช
plus อีก่แล้วนะคะ
ความเป็น Cedar Plus
ใช่ความเป็น Cedar Plus ตรงเฉลียงหน้าบ้านจะเห็นว่าเรามีดึง space ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ในการใช้งานส่วนอื่นนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
ใช่เนี่ยคือมันกว้างขึ้นเนาะ
อ่าใช่
น้องหยกก็วางของจุกจุกจิกจิก
วางใช่ค่ะคิดว่าจะวางโต๊ะเล็กๆอ่าไว้กินกาแฟอะไรตอนเช้าก็ได้
ใช่ <coughs> ถูกต้องวางโต๊ะเล็กๆยังได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเราคิดมาดีแล้วนะเออและเรายังมีนี่เลย
ค่ะ อืม
ไฟลงจอดรถดู อะไรจะแบบ นะ
โอ้โห นี
คุ้ม่ค่าคุ้มราคา นี่มีจุดปลั๊กให้ด้วยนะคะสำหรับใคร่ที่ใช้รถไฟฟ้าเนาะ
อ่า ใช อ่ารถ อีวี
หรือว่าแบบต้องการที่จะแบบว่าเอ่อนั่งเล่นมือถืออยู่ตรงนี้อ่ะน้องหยก sample นะอ่าซื้อชาร์จแบตอ่ะแบตหมดไง
อ่าใช่ จึงอ่า ชาร์จแบตได
อ่าถูกต้องเสียบแบตตรงนี้ชาร์จแบตได้เลยนะคะ
้ ใช่
ใช่แล้ว และเนี่ยจะพาเพื่อนไปดูข้างในบ้านกันค่ะ ว่าบ้าน Cedar Plus อ่ะพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร ไม่ได้เล็กเลยคุณนะเออแล้วมันคุ้มยังไงอะ
อืมมา
เฮ้ย เหมือนบ้านหลังนี้ช่วยเราขายมากเลยดูสิ
อ่า
เข้ามาปุ๊บจะเห็นม่านมันพริ้วๆไหวๆอยู่ตรงนี้
อ่า
เอ อ คุณได้ผ้าม่านไปด้วยนะคะ ถ้าซื้อหลังนี้นะ นี
ใช่ค่ะ
่ เรามีแบบเออเป็นม่านผ้าโป่งนะ แล้วก็เป็นม่านทึบให้คุณอีกหนึ่ง step ตรงนี้นะคะ
ใช่ผ้าโป่ง อ่า
สวยมากเลยสีเทานะ
ใช
เอ่อ
นี่
ก็คือแบบรูปลักษณ์คือแบบเข้าเข้ากับตัวบ้านมากๆนะคะ เพราะว่าบ้านเราเป็น่บ้านแบบทรงหล่อเนาะ
ใช
เออทรงหล่อเออ
เออทรงหล่อ
นะ ก็ <coughs> เข้ามาดูในส่วนของห้องโถงนะคะ
อ่ะ
น้องหยกเห็นโต๊ะอะไรนี่ไหม
นี่ค่ะ
อันนี้เรา เราไม่ได้เอามาวางประดับเล่นๆนะคะ เรากำลังแต่งบ้านหลังนี้กันค่ะทุกคน
อ่า ใช
และอ่ยากจะบอกว่าของแต่งเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ให้ไปเลยนะ
อ๋อนะคะ
อ๋อ ให้ไปเลย
งั้นบ้านบ้านหลังนี้เราให้อะไรบ้าง
อ่า ต้องบอกว่าให้อะไรบ้างเดี๋ยวจะพามาดูเป็น
อ่า
แบบเออแต่ละห้องไปเลยนะ
โอเค
แล้วต้องบอกว่าโต๊ะนี้เราแถมให้คุณไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาด้วยเนาะกำลังมาใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามาคุณจะเจอกับบริเวณโถงลึกนะคะโถงลึกตรงนี้นะคะ
อือหือ
โถงลึกตรงนี้ค่ะน้องหยก ขนาดอยู่ที่ สามจุดเก้าคูณสามเมตร
โอ้โห
คือแบบ กว้างมากนะ
กว้างมากใช่ในส่วนบริบริเวณ
ใช่
area ตรงนี้เราก็จะเป็น living room ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
เราก็ใช้เป็น living room ได้นะคะ
ค่ะ
บริเวณโถงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตรงเนี้ยเรายังทำเป็นในส่วนของโซน dining ได้อีกด้วย
อ่า dining room มา
ใช่ dining room นะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่า สามจุดเก้า เมตรเมื่อกี้อ่ะ มันไม่ได้แบบว่าหมายถึงรวมทั้งหมดนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะแบบใช่เหรอ มันน่าจะลึกกว่านี้คือแนนต้องบอกก่อนว่า
อืม อ่า
สามจุดเก้า ก็คือเฉพาะโซน living นะคะคุณ
อ่า
นะ สามจุดเก้า คูณ สาม เมตรนะคะ ก็คือเฉพาะโซน
ค่ะ
living
อื
living ถึงตรงไหน
ม
living ถึงตรงนี้นะคะ
อื ม
เออ กว้างมาก
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ และพิเศษ ห้องนอน master bedroom แอบมีของแถมอีกแล้ว
เนี่ย แหม
ห้องนอน Master Bedroom ตอนนี้เราเริ่มแต่งแล้วนะคะ เราเริ่มใส่ของแต่งแล้ว แล้วก็แบบเฟอร์นิเจอร์คือแบบ เฮ้ย นี่คือแบบอยู่ในราคาบ้านเหรอเนี้ยอ่า
อ่า
ไปดูกันปะน้องหยกนะสำหรับห้อง
ไปดูกันเลยค่ะ
Master Bedroom
Master Bedroom
นี่เลย
นี่
ห้อง Master Bedroom ค่ะทุกคน
โอ้โห
ทุกคนจะเห็นว่าห้อง Master Bedroom ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ
ใช่
พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์
อันนี้เตียงกี่ฟุตคะเนี่ย
อันนี้คือเตียงห้าฟุตค่ะน้องหยก
อื ม
เตียงห้าฟุตคุณ แล้วก็มีแบบว่าเออนะชุด prop ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งสวยๆเก๋ๆตรงนี้อันเดี๋ยวนั่งโชว์ซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะดูแบบเออ่นะ
นี
รับน้ำหนักได้หรือเปล่า
ไอ้นี่ <laughs> ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าใส่เก็บผ้าเยอะแบบเรา
นะคะ ใช่
มีผ้าเยอะแบบเราโอ้โห
ถูกต้อง คือแบบเฮ้ยห้องมันกว้างเท่าไหร่ทำไมถึงแบบใส่ได้ทั้งตู้เสื้อผ้าใส่ได้ทั้งเตียง
โอ้โห
พร้อมกับที่นอนนะคะ ต้องบอกว่าขนาดห้องนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะคะ คูณ สามจุดเจ็ด เมตรค่ะคุณ
อืมนี
กว้างมาก
่ อุ้ยชอบอะชอบตู้เสื้อผ้า
เออ ชอบตู้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วจะเห็นว่าเรามีการเตรียมพื้นที่ตรงนี้สำหรับที่จะวางชุดเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วมันพอดีมากคุณ จะเห็นว่าน้องหยกมาดูใกล้ๆ จะเห็นว่าแบบโต๊ะเครื่องแป้งเราไม่ได้บังปลั๊กเลยนะ
อ่า
อ่า เฮ้ย ตรงนี้มีจุดปลั๊กได้อีกสำหรับคนที่ชอบหนีบผมเหมือนพี่
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะ เราก็จะแบบเออนะ ขอสวยจะหน่อยเถอะ
<laughs> หนีบผมเป่าผมใช
เออหนีบผมเป่าผมใช่ไหม แต่งน่งแต่งหน้า
ใช่
ก็จะเห็นว่าช่องแสงกว้างมากและคือแบบ
อืม นี่
ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้คือแบบถ้าปิดไฟ ปิดไฟอะเดี๋ยวแนนลองปิดไฟนะคะ ถ้าปิดไฟก็คือยังสว่างอยู่
นี่
นี่ อันนี้ปิดไฟนะคะ เปิดแค่ไฟหัวนอนนะคะ
โอ้ช่องแสงเขาให้มาแบบเลิศ
คือแบบ คุณ มันสว่างมาก
อืม
ใช่ นี่ห้องนี้นะคะ แล้วก็จุดปลั๊กเยอะมาก ต้องขอบอกก่อนเลยนะ คุณสามารถวางชุดเทีย home theater ตรงนี้อ่า
อ่าใช
ดูที่วงทีวีก่อนนอนนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะเอาโคมไฟมาตั้งบนนี้ได้หรือนะคะ
โอ้โหมีปลั๊กตรงนี้ด้วย
ใครที่ติดเครื่องฟอกอากาศ
นะ
คุณก็เสียบจุดปลั๊กตรงนั้นได้เลยอะชาร์จแบตก็ได้ใช่ไหม
เออ เออ เลิศแน่นอนเราต้องชาร์จแบตแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆแน่นอน
เลิศนะ ใช่แล้วนะคะ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ อ่ะ
มีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำยังไง นี่เลยค่ะ
ในตัวห้องนอน master bedroom
มี rain shower มี rain shower อันเบอร์บาร่า
โอ้โห ตรงนี้สวยดีค่ะพี่แนน
สวยเนาะ มี texture ด้วยนะ
อืม
ดูสิคือเขาจะมีแบบเออลำดับของเขานะคะ
ใช่ค่ะตรงนี้สวย ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้มีจุดสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะเรามีให้ทั้งสองห้องเลยคุณ
อ่า โอ้โห
เออ เลิศนะ และ มีจุดปลั๊กด้วย
นี
อ่าจุดปลั๊กในห้องน้ำขนาดในห้องน้ำยังมีจุดปลั๊กค่ะคุณนะสำหรับแบบเอ้ยคุณผู้หญิงหนีบผมอยู่ข้างนอกคุณผู้ชายเข้ามาข้างในโกนหนวด
่ ก็ โกนหนวด <laughs> จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
อ่า ใช่จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะพื้นที่คือเราเตรียมและเราคิดมาให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> อืม
นะอ่ะมาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ
ค่ะ
ห้องนอนห้องที่สองนะคะขนาดความกว้างก็คือไม่ได้เล็กเลยนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าห้องนี้ค่ะน้องหยกขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่
โอ้โห
สามจุดเจ็ดคูณสาม เมตร
อือหือ
อืมสามจุดเจ็ดคูณสาม เมตรแล้วมีช่องแสงให้ถึงสองจุดด้วยกัน
นี่
นี่
นี
นะคะเอ่
ไม่ธรรมดาโอ
อ ไม่ธรรมดานะค้ะ
ตรงนี้ก็วางเตียงใหญ่ๆแบบห้องเมื่อกี้ก็ยังได้เลยนะเนี่ยโอ
ใช่ อันนี้เห็นอะไรแวบๆมีมุ้งลวดให้ด้วย
้ มุ้งลวด
<laughs> มีให้ทุกบานขนาดในห้องน้ำยังมีมุ้งลวดอ่ะเออนะ
อ่า โอ้โห ดีเลยค่ะเพราะว่าจากใจหยกแล้วเป็นคนกลัวจิ้งจกมาก
ใช่พี่พี่ก็กลัวแมงมุม
<laughs> อ่า
<laughs> นะคะ
มุงลวดนี่สำคัญ
ใช่อ่ะมาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สามนะคะห้องนอนห้องที่สามคุณสามารถที่จะใช้เป็นห้องทำงานได้เนาะหรือจะนอนก็ได้นะนอนเนาะ
<laughs> อ่า ใช่ใช่ค่ะใช
ใช่จะอ่ยู่ติดกับโซนโรงจอดรถนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เราก็จะมีในส่วนของกระจกเนาะโซนลึกทั้งสองข้างนะคะ
อา
ใช่แล้วก็มี่ช่องแสงตรงนี้ให้อีกและขนาดห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กไปกว่ากันมากนะก็คือขนาดพอดีค่ะอยู่ที่สามจุดเอ้ยอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะคะ
อื
ใช
มแล้วเป็นกระจ่กบานกระทุ้งด้วย
ถูกต้องน้องหยกกระจก
นี่มันมันมีข้อดีนะเนี่ย
มันมีข้อดีค่ะเพราะว่าเวลาอ่ะ
อ่า
ตัวบานกระทุ้งเนาะเวลารับลมเงี้ยคุณคุณเปิดทิ้งไว้ได้นะเพราะว่าตัวบานกระทุ้งมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะแล้วก็สามารถกันน้ำสาดเข้าบ้านได้ด้วย
อ่าใช่ อืม เนี่ย
อ่า มันดีมากๆเลยมันดีอย่างนี้นี่เอง
เนี่ยเราก็เปิดไว้แล้วก็ปิดอันนี้กันแมลง
ถูกต้องอ่า
นี่
ตอบโจทย์มากนะคะเอ่อนะ
นี เลิศ
<coughs> และบ้านหลังนี้นะคะ ห้องครัวที่แนนบอกว่ามันขายดีขายดียังไงแล้วก็มีความเป็นสัดเป็นส่วนยังไงเนี่ยค่ะเรามีกั้นห้องครัวให้ด้วยกับประตูบานสลับเนาะอ่า
นี่เลย การกลิ่นใช่ ก็เวลาเราทำกับข้าวจะได้ไม่ต้องมามาปนกับ
อ่า
ภายในห้องโถงหรือว่ากลิ่นไม่ติดโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วก็เสียงเนาะก็คือแบบเออทำกับข้าวสมมุติทำอะไรนะชูชีปลา
ใช่ อ่า
อ่าดังใช่เราก็ดูหนังแบบสบายใจนะคะอ่ามาดูในส่วนของห้องครัวห้องครัว
ใช่ ใช่ นี
เฮ้ย
่
ไม่เล็กนะ อ่าต้องบอก
นี่
บอกว่าไม่เล็กนะมีฮูดกับเตา แบรนด์เฮฟเล่ให้นะคะ
เฮเฟเล่ ใช
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ
่ ใช่นี่เลย
นำเสนอนี
มี่ตู้แขวนเนาะสำหรับเก็บของนะคะเก็บได้จุกๆเลยนะคะสำหรับตู้แขวนนะคะของเราเนาะคือนอกจากพื้นที่บริเวณด้านล่างอะเราทำให้คุณอะ
ใช่
เก็บของได้แล้วนะ
นี
ขอ่งจุกจุกจิกจิกเราก็เอาวางข้างบนได้อีกนะคะ
ใช่
ใช่และข้างล่าง
ข้างในนี้เราก็ยังแบบมีกระเบื้อง
ใช่ ถูกต้องเราปูกระเบื้องให้ด้วยนะจ๊ะไม่ได้แบบว่าเออเป็นช่องเทปูนเฉยๆนะอ่า
โอ้ ปูกระเบื้อง
และ และอีกและทำไมและเยอะจังเลยนะ
<laughs>
ข้างนอกยังมีเคาน์เตอร์ครัวให้อีกค่ะ
นี
อีกหนึ่ง่เคาน์เตอร์จุกๆไปเลยนี่เลยนะคะ เคาน์เตอร์ตรงนี้ซิงค์สองหลุมแบรนด์เฮฟเฟเล่เช่นกันค่ะ
ซิงค์สองหลุม อืม
แล้วก็นี่
นี
มีจุดปลั๊กให้ด้วยคุณ
่ อ่า
อ่าตรงนู้นก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะ
ค่ะ
เฉลียงยาวมากน้องหยก
โอ้โหเฉลียงเฉลียงหลังบ้าน ยาวมากค่ะพี่แนน
ยาวมากๆนะคะ
ตั้งแต่ตรงนู้นไปจนสุดตรงนู้นเลยอ่ะ
ใช่คือสุดทางเดินเลยอ่ะ
โอ้โล่งมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ มันเลิศมากและดูพื้นที่ข้างหลังใช่ไหม
พื้นที่ด้านหลัง
เมื่อกี้น้องหยกมารดน้ำหญ้าไปแล้วนะคะใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพื้นที่ด้านหลังนะคะ พื้นที่เยอะมาก คือคุณสามารถที่จะแบบทำต่อเติมอะไรเล็กๆได้อีกอะข้างหลังเนาะ
อืม อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ หรือว่าแบบจะจัดจัดสวนหย่อมสวยๆตรงหลังบ้านนะคะ
อ่าบ่อปลาคาร์ฟของเราเออ
เอ อบ่อปลาคาร์ฟก็ยังได้เลยคุณนะ
<laughs>
กับพื้นที่ แปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะแล้วก็
ใหญ่จริง
บ้านหลังนี้ย้ำนะคะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรกับ
ๆอือหือ
ของแต่งในบ้านอะ่ะ
อ่า
เฮ้ย พี่ลืมบอกมีแอร์ด้วย
อ่ามีแอร์ด้วย
มีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพันบี ที ยู อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งให้คุณนะ อ่า
อืม
ให้ทายราคาเท่าไหร่
ถ้ารวมเลยคิดว่าน่าจะ สองจุดแปดได้อะ
สองจุดแปด เชื่อไหมว่าไม่ถึง
อ่า ฮะ
ไม่ถึงสองจุดแปดใช่
จริงเหรอ
ราคาตอนนี้นะคะคุณบ้านหลังนี้พื้นที่ขนาดนี้รวมของแต่งแบบนี้นะคะ
อืม อืม
ราคาเชื่อไหมว่าไม่ถึง สองจุดเจ็ด
ไม่ถึงสองจุดเจ็ดโอ้โห
ใช่ ประมาณ สองจุดหก ล้านปลายๆนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ใช่ ของเยอะขนาดนี้ราคาแค่นี้เองนะคะใช่แล้วค่ะ
อ่า อืม
ก็เราต้องการที่จะให้ลูกบ้านเราอยู่แบบ happy และอีกอย่างหนึ่งติดวิวนาด้วยนะคุณ
อ่า โอ้
เออ
วิว
แล้วคือข้างหลังคือ
เลิศ
private นะ เพราะว่ามีบ้านหลังนี้แค่หลังเดียวเท่านั้น
อ่า
ใช่ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ หากใครสนใจหลังนี้อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดเข้ามาชมโครงการนะคะ
อืม
โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง เอ้ย สี่ สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ
ค่ะ
หรือว่าคือแบบว่าอะไรนะ พูดเร็วไปหน่อยไง ก็พูดเบอร์ตัวเองผิด
<laughs>
ขอย้ำนะคะพี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ น้องหน้าเป็นคนนี้ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่า
ต้อง แล้วก็อย่าลืมเออกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องการบ้านเชียงใหม่
ให้ดูช่องนี้
และจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ
บาย